ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
น้ำตาหล่นแล้วสาวอุบล คนนี้ คอยละคอยท่าพี่เข้าพรรษาสิมาแห่เทียน แต่แล้วบ่เห็นเหตุให้เสียเส้นจนวิงเวียน ยืนเบิ่งขบวนเขาแห่เทียน แล้วนั่งก้มหน้า น้ำตา มันไหล สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆที่อยู่ทางบ้านแล้วก็อยู่ที่นี่ด้วยนะคะ นัดน้องเข้าพรรษาสิมาแห่เทียนใจอ้ายเปลี่ยนบ่มาให้ทาลงลง คนน้องบัวลำพูเบิ่งตัวน้องไอ้น้ำน้องมองหาอ้ายบ่มีผู้สีเมืองผู้คนน้องเนืองหน้าเนืองเข้ามัวเสือจะชื่นเหมือนกับทุกปีแต่น้องเหงาและเศร้าน้ำตาไหลปลีปวดดีช้ำใจในสี ก่อนน้ำกันบ่ มาถึงจะเห็นแสนเจ็บใจดีถึงจะเห็นแสนเจ็บใจนี้สาวอุบลคนเคยทาพี่วันที่ทุกแห่งไอ้สังแลงสังแลงไปตาตามทางเห็นไอ้นางบ่ใช่ทางไหลมาสั่งมาลายสันยำและเปลี่ยนสั่งมาลายสันยำและเปลี่ยนน้องอย่ายืนตะไกลไปใส่ไอ้บ่มาไอ้น้องทาทาอยู่คนเดียวในเมืองน้องหาชายในใจเจ้าของ ไอ้ไปใส่นอใส่นอจังบ่เห็นมาขอให้น้องทาวันเข้าพรรษาแค่พี่ ไอ้ลืมวันนั้นสัญญาที่บุญมาเวียนอยู่วันแห่ที่สองเราคิดเฝ้าละเมอ อายลืมลืมสาวเมืองอุบล บ่ลืมคนละที่อายบอกคำเสมอ ลืมคนสีเมืองอดีตยังเจอ ลืมหมดแล้วเด้อความหลังคนเก่า งาม ซื้อใจละคนน้องบัวซื้อใจละคนน้องบัวมาตัวใจว่าบัวอกหักเสียขาดทุนอกหักเสียขาดทุนเสียสุลสาวบัวเสียสุลสาว บางคนมาลาลืมรู้ตัวนั้นน้องของให้ดีเมื่อให้ทิ้งอกหักเลยโอ้ยน้องอายบ่มาติเมื่อนาก็ละจักบ่ได้เห็นบ่แวไหลถึงที่พันจักไปทางเรือลืมน้อง แล้วลืมลืมลืมน้อง รู้สึกว่าเหมือนมาเต้นอยู่ที่เมืองจีนยังไงไม่รู้เลยค่ะวันนี้ แดนเซอร์หนูคือมีแต่คนจีนแท้วันนี้ จัดกันไปกันต่อค่ะ สวัสดีพี่ๆแฟนๆนะคะโตเกียวมิวสิกอยู่ทางบ้านแล้วก็ ที่อยู่ห้องส่งด้วยนะคะ หลับหรือยังจ๊ะ ตื่นก่อนนะเต้นเป็นเพื่อนหนูก่อนได้ไหมคะ เอาที่อ้ายสบายใจ ถ้าอยากจะไปน้องไม่มีใครเหนี่ยวรั้ง น้องไม่มีสิทธิ์ที่จะคิดหักหักเมื่อมีความหวังน้องได้หากทิ้งก็ไป เจ็บที่นำจนเบิดคำสิเว้า ยังมีเขาดีกว่านี้อีกใช่ไหม เอาโลดอายเอาที่สบายใจ ไปสา หักเขาหลายไปโลดพี่หากอยู่ด้วยกันมันทรมาน พอมีความหวังก็มีความสุขเป็นทุกทาง น้องยอมหลีกทางเปิดใจให้เต็มที่ แต่ยังจำสิ่งดีๆที่เคยมีต่อกันมา ใครรู้ตัวว่าตัวเองสวยส่งเสียงหน่อยได้ไหมคะ โอ้โห บ่ต้องยานลำบากทั้งน้องนาบ่ต้องยานลำบากทั้งน้องนาขันคิดว่ากันได้ดีกว่านี้ความหักคนเฮาบ่อยากเป่าคนน้อยป้าดข่อยคือหลงเนื้อผักคนจีนไปแล้ว ถ้าอยู่แล้วมันเป็นทุกข์ใจ อยู่ไปก็ไม่มีความหมายความรู้สึกน้องเองก็อายแสนอายที่ดูแลให้พี่สู้ไม่ได้ เป็นทุกข์ใจที่อายสิ้นเสน่หา เลือกเอาคนที่พี่สบายใจ ชีวิตเราไว้ยังพอมีเวลา สิทธิ์ของใครตามใจเลือกไปไม่ว่า หากเขาทอดทิ้งน้องรออยู่นะพี่นะผิดหวังให้กลับมาน้องต่างหากยังอยากพา จะรับได้กับสิ่งที่อายทำความเจ็บช้ำมีบ้างไม่เป็นไร ถึงอายจะอยู่เคียงคู่กับใคร ยังให้อภัยเสียเพียงใด ส คน ไปตามไป เฮ้ย หอบเนื้อเด้เห็นบ่ล่ะหนูว่าแล้วคันเต้นอยู่เมืองจีนมันเป็นได้ คันเต้นอยู่ประเทศไทยของพ่อว่าได้ไปไกลอีหลี ถ้าอยู่แล้วมันเป็นทุกข์ใจ อยู่ไปก็ไม่มีความหมายความรู้สึกน้องเองก็อายแสนอายให้ดูแลให้ดีก็คงไม่ได้ เป็นทุกข์ใจที่อายสิ้นเสน่หา เลือกเอาคนที่พี่สบายใจ ชีวิตละไว้ลงพอมีเวลาสิทธิ์ของใครตามใจเลือกไปไม่ว่า หากเขาทอดทิ้งเรายังรออยู่นะพี่จ๋ากลับมาให้กลับมาน้องเป็นลาเป็นยานาใจ รักยายกับสิ่งที่อายทำความเจ็บช้ำมีบ้างไม่แปลกใจ ถึงอายจะอยู่เคียงคู่กับใคร อยากให้อภัยเจ็บเพียงใด คน หัวใจรักคนหัวใจรักคนถ้าอายเห็นเขาสิ่งดีกันแน่สิ่งดีกันแน่และสิ่งดีกันแน่ต้องห่างกันกันทำไปบ่ได้ บ่ได้บ่ได้บ่ได้ไปเลยอายบ่ไหวเก็บภาพความหลังไว้ดูต่างหน้า เอาพี่อายคือว่า สบายใจ เฮ้ย เยี่ยม ชอบมากเลยค่ะ มาเที่ยวเมืองขอนแก่นเหมือนได้อยู่เมืองจีนจริงๆเลยนะพี่เนาะอยากมาไหมคะ ขอขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณเสียงปรบมือที่อยู่นี่กับอยู่ทางบ้านแล้วกันนะคะ ปล่อยมานี่คือภาพไปเด้งดึงไม่มีไม่มี ขอดูเอวนะ เชื่อ ตามหาอ้ายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นๆก็ยังบ่เห็นหน้าอ้ายสอบถามคนอื่นก็บอกบ่เห็นมีวี่แววน้องให้เจออ้ายละก็สอบสาบ่เห็นอ้ายมาบ้านผีสิงน้องก็อยากตามหาเที่ยวไปทั้งชิงช้าก็ยังตามหา จำได้แต่เด็กจังน้อยยังได้นับแต่เป็นตัวรอก็บ่รู้เป็นจังเอา ตามมาต่อ ผู้ใดเนาะหนีสามีมาอยู่หน้าเวทีมาเนี่ยเนาะ เฮ้ยเฮ้ย พร้อมนะ นัดกันอยู่ปากสไลเดอร์นัดกันอยู่ปากสไลเดอร์ก็เลยมาเจออายุคำเด้งดึงอัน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 เเด้งดึงอะเด้งดึงอะเด้งดึงอะเด้งดึง ตกตะลึงไอ้กูแล้วกูแล้วว่ากูแล้วกูแล้วใจเอ็นแล้วให้บ่เศร้าเสียใจเราเขามาดูลองคิดดูไอ้มาเด้ง ตะลึงน้องไม่ดูสัญญานะเธอบ่เห็นอาย บ่เห็น อาย เยี่ยม ขอบคุณแดนเซอร์ด้านบนสแลนด้วยนะคะ โอ้โห เอาเวลาเด้อเตรียมเด้งดึงเด้อข้างหน้าได้นะคะ ตามหาไอ้ตัวงานกับคนเต็นน้องข้างใจแดงๆก็ยังบ่เห็นหน้าอายสอบถามคนอื่นก็บอกบ่เห็นมีชายน้องเองเจ็บใจหลายแต่สงสารบ่เห็นอายมาบ้านผีสิงเจ้าก็ยังตามหาเลี้ยวไปทางไหนทางก็ยังตามหาบ่พอ เจ็บใจแท้จนว่าในใจนั้นก็ดึงบ่ลงก็บ่เห็นกันเอา อายมาหลอก ผู้ใดหน้าตาดีก็นี่ขอส่งเสียงหน่อยได้ไหมคะ โอ้โหแดนเซอร์ทำมาก่อนเลยนะ เอวมา นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออายุข้างเด้งดึงมาอะเด้งดึงอะเด้งดึงอะเด้งดึงเฮ้อะเด้งดึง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  ตกตะลึงไอ้กูแล้วกูแล้วว่ากูแล้วกูแล้วใจเอ็นแล้วให้ว่าเศร้าเสียใจเราเขามาดูลองคิดดูไอ้มาเด้ง ตะลึงน้องไม่ดูสัญญานะเธอบ่เห็นอาย บ่เห็น อาย เยี่ยม เชื่อ อยากจ้างแดนเซอร์ไปน้ำเด้เนาะ ใส่สุดนี่ให้เอ่ยดูงานดาราเด้อ ปรบมือให้กับน้องๆแดนเซอร์หน่อยได้ไหมคะแล้วก็ด้านบนด้วยนะไปบันนี้ ผลงานเพลงนี้ค่ะเวลาที่เราคิดถึงใครสักคนหนึ่งมีผู้ใดคิดทอดผัวเขาบ่คะอยู่นี่มีบ่จ้า โอ้โห ใกล้แล้วค่ะพี่ๆก็เกือบหลับแล้วค่ะตอนนี้ คำถามส่วนตัวเอียงก็นอนตรวจบ่ได้เคยถามหยอกกันหัวใจคำตอบง่ายๆก็คือแฟนเขาแต่คิดบ่ถึงว่าวันหนึ่งละสิรู้กับเราความรักบ่น่าก็เศร้าไอ้มีเขาเป็นเจ้าหัวใจ ความรักบ่น่าก็เศร้าไอ้มีเขาเป็นเจ้าหัวใจ ตอบแบบบ่ได้แต่เพียงของอายก็ถูกใจยิ่งมากพอเลยมาถึงรู้ความจริงก็ต้องเก็บใจนิ่งหาทางแก้ไขบอกเลิกคบหาแต่น้ำตาก็ยังหยุดไหลเลิกลงและจบก็ได้ คิดฮอดไอ้หลายใจดีนักหนา หากว่าเมียเจ้าก็ได้คิดฮอดไอ้หลายช่วยกันใจ อ่าจะมาคือทอดผัวเขาหลายคนแท้ สุดยอดเลย หากใจลาผู้มาช้ายังหมดสิ้นแฟนเขาเริ่มมีเสน่ห์แค่กินก็ผิดแล้วก็ทิ้งกันหากใจลาแต่ยังอกหาไอ้อยู่ตลอดขณะที่เราคือทอดไอ้คงนั่งกอดกับภรรยาอยากกอดแน่นๆบ่อาจแสดงว่ายังพบหน้าสิผู้มาช้าได้แค่ส่งสายตา สิผู้มาช้ามีวาสนา แค่เพียงคืน สุดยอดเลย คำถามสุดท้ายเพียงคืนหอดแต่กอดบ่ได้ ที่ทวนคำถามยามใดสิเลยได้ใจสิได้ก็ชอบบอกอายเป็นข่าวน้องก็สิ้นและเพียงคืนหอดแก้มอายในใจตลอดถึงแม้สิกอดบ่ได้คือเก่าแก้มอายในใจตลอดถึงแม้สิกอด บ่ได้คือ ขอดูเอวด้านล่างให้หน่อยนะคะ คุณพี่คะยิ่งดึกเราต้องลุกนะ ให้ลุกไม่ได้นะเดี๋ยวเราง่วง หากใจลาผู้มาช้ายังหมดสิ้นแฟนเขาเริ่มมีเสน่ห์แค่กินก็ผิดแล้วก็ทิ้งกัน หากใจลาแต่ยังอกหาอยู่ตลอด ขณะที่เราคือทอดไอ้คงนั่งกอดกับภรรยาอยากกอดแน่นๆบ่อาจแสดงว่ายังพบหน้าสิผู้มาช้าได้แค่ส่งสายตา สิผู้มาช้ามีวาสนาแค่เพียง ไม่หลับเลยหลับแล้วคำถามสุดท้ายยังคือทอดแต่กอดบ่ได้ที่ทวนคำถามยามใดสิเลยได้ใจสิได้ไปชอบบอกอายเป็นข่าวน้องก็สิ้นและเพียงคือทอดแก้มอายในใจตลอดถึงแม้สิกอดบ่ได้คือเก่าแก้มอายในใจตลอดถึงแม้สิกอด บ่ได้คือ ขอบคุณพี่ๆด้านหน้าเวทีด้วยนะคะขอบคุณโตเกียวมิวสิคด้วยนะคะวันนี้อาจารย์นักดนตรีนะคะ ปรบมือให้อาจารย์นักดนตรีนะคะ เราอยู่มุมซ้ายค่ะแล้วพอดีฉากบังอยู่ สวัสดีนะคะพี่ๆที่อยู่ทางบ้านทั้งหมดหนึ่งล้านสามแสนคนนะคะ
ปา ด
ฮะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แมนบอกเว้ยระดับเอ่อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่บ่ได้เด้
เป็นยังครับพี่ให้
บ่ได้เด้คนเบิ่งต้องเป็นล้านสามได้ล่ะ
ที่
แมน
คนดาเด
บ่มี
ต้องบอกว่าเป็น
เป็นศิลปินในดวงใจ
โอ้ยขอบพระคุณมาก
ใครหลาย ๆคนแล้วก็รวมไปถึง เอฟ ซี บ้านโตเกียวมิวสิคของเราด้วยนะคะไม่ยังล่ะไม่ยังล่ะ
ไม่อย่างแม่แอดมินมาไหนแม่
ของ
ของพี่ก้าน
โอ้ย
พี่ก้านตองค่
ตองจากผู้ใดแม่
โอ้ย
ะ
จากผู้ใดแม่
ขอบพระคุณมาก
พี่เอลเดนมาร์ก
ๆค่ะ
พี่อ้อยเดนมาร์กพี่อ้อนเดนมาร์กพี่อ้อนเดนมาร์กห้าร้อยพี่เอลเดนมาร์กหนึ่งพันบาทค่ะ
สุดยอดได้ค่าเสื้อในสามตัวร้อยแล้วค่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พอยังครับ
อุ้ย
ไม่อีก
ยังครับยัง
อุ้ยพ่อบอสตายแล้วอุ้ยขอบแม่กรขอบคุณนะคะ
แม่กรจากอเมริกา
แม่กรจากอเมริกาแม่กรคะเสื้อในเป็นหยุมเลยค่ะตอนนี้
เอฟ เอฟ ซี โตเกียวน่ารักไหมคะ
น่ารักมากเชิญที่มาบ่อยๆหน่อยได้ไหมล่ะ
เออ
ก็ตัว
ไปอยู่ใส่มากก็บอกเอ่ยจะเทือเนี่ย
กระจักหลักกระยานบอกโอกาสมาก
เอ่ยบอกเอาดอกค่าโตเอาแต่ค่าเสื้อในนี่ก็พอแล้ว
อุ้ยเอ่ยเบาเราเด้
อะเมื่อกี้แคนเซิลก่อนแล้วกัน <laughs> วันนี้ขอบคุณมากๆสวัสดีพี่พี่ที่ทางบ้านแล้วก็ที่นี่ด้วยขอบคุณน้องนี่ล่ะคนรอของเอ่ยนี่พยาบาลเฮานี่
ครับผมดีใจที่ที่แบบว่าพี่ก้านตองมาเยือนเวทีโตเกียวมิวสิกวันนี้
ตลอดเวลามา
ค่ะ
ซึ่งซึ่งเราก็ไม่คิดว่าเพื่อนจะมาเนาะเพราะว่าผลงานเพลงแต่ละช่วงนี้กำลังงานหลาย
ค่ะ
ผลงานเพลงอะไรฮะอะไรนะ
จื้อ
โอ้ย
จื้อบอ
ค่ะ
จื้อหรือเปล่าจื้อเพลงมาดิ
พวกเจ้าน่ะจื้อบอ
เดี๋ยวบิ๊กถ้าเอ่ยว่าถ้าเราตอบผิดนี่ถ้าเป็นบอกว่าน้องมีผัวแล้วเอ่ยมีแท่งใส่เราเลย
สับสนแต่มีคนสับสนบอ
สับสนเด้สับสนอยู่ค่ะ
เอามันก็หน้าเหมือนกันเนาะพี่
เออ
ฮะ
มันขนาดคือกันเนาะ
น่ะคือการบอกว่าเรางามกลัวได้บอกถึงเราเด้
โอเค
เออ
แล้วเป็นแม่พญาเด้น่ะ
ซึ่งวันนี้ดีใจมากเพราะว่าติดตามมา
ครับผม
ซึ่งอ่าตอนที่พี่ก้านตองเป็นศิลปินเราก็ยังเป็นเบบีอยู่เมื่อนี้เอาเอาอีดีไง
บอกคือเอ่ยเถ่าโพดโพ่เถอะฮะ
บอกคิดว่ามื่อนี้สิได้มายืนห่างเพราะว่าตอนเพลงถอนคำสาบานตอนนั้นกำลังดังๆมันบอ
ค่ะ
ถอนคำสาบานเอ่อออกพศอะไรคะ
ค่ะ อุ้ยตายเลยเอ่ยจำไม่ได้
เพลงถอนคำสาบานดังมากตอนนั้นผมก็ยังผมกำลังหัดเดินอยู่
ค่ะ ค่ะ
แม่ผมกำลังจูงเดินอยู่เพลงนี้กำลังดังขึ้นมาก้องหู
เออ
เดี๋ยวเอ่ยปานันเอ่ยว่าแปดสิบแล้วบอกป้าสมัครเถ่าค่ะแก
ถ้าถ้าจำได้ประมาณสิบกว่าปีที่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งตอนนั้นเราเป็นเด็กจริงๆ
ใช่
แล้วเราก็ชอบมากเพลงนี้
เพลงในตำนานทุกวันนี้ก็ยังมีคนเอาไปร้องอยู่
ครับ
หลาย ๆ คนก็ยังเอาถอนคำสาบานไปร้องดอกยันติดลิบหนีบแน
ค่ะ ค่ะ จ้าลองคู่กับพี่ดอกอ้อใช
่
อันนั้น่ก็มักทุกเพลงแต่ว่ามือนี่มายืนขางก็เลยแบบเป็นตื่นเต้นตื่นอย่างแม่
ตื่นเต้นอย่างเอ่ยเห็นโตเอ่ยว่าโตคือหน้าตาดีแท้
แม่นบ่ใหญ่เขาก็หน้าตาดีกันเนาะเขาก็เลยมาเจอกัน
แมน แมนบอกเว้ยเอ่ยสู่โตบ่ได้ดอกเราคือคนเกาหลีนี่เนาะแม่เนาะ
เออ
เออผู้บ่าวเกาหลีเด้
ซึ่งวันนี้ถือว่าเราได้รับเกียรติจากพี่ก้านตองทุ่งเงินแบบว่ามาเยือนเวทีโตเกียวมิวสิกนะครับผมระดับแบบว่าเขาเรียกว่าศิลปินเขาเรียกว่าตอนนี้คือผลงานเป็นต้นแบบก็เรียกว่าอะไรพี่เดี่ยวเนาะ
ค่ะ ครับผม
เป็นเป็นต้นแบบเป็นที่ประจักษ์เป็นนักร้องเอ่อในค่ายโตเกียวมิวสิกนี่ก็เอาเอาพี่ก้านตองไปเป็นแบบอย่างเอา
ขอบคุณมาก
ใช่จน
เพลงเอาเพลงเพิ่นมาร้อง
ๆขอบคุณมากมากเลยค่ะ
นักร้องเราไม่กล้าออกมาเปิดหน้าเพราะว่ากลัวพี่ก้านตองมาเก็บลิขสิทธิ์
เออ
ร้องเลยค่ะใช่เดี๋ยวเขาเก็บย้อนหลัง วันนี้โอ้ยอย่ามาถอล่องโลดไปทั้งใดก็เปิดโลดค่ะถ้าการตองเป็นการตองบ่เก็บดอก
ครับ
อ่า
ถ้าว่าค่ายกับว่าไปยาง
บอดอกเพิ่นใจดีอยู่
ใจดีค่ายก็ใจดีนะจริงๆ
เพิ่นยังใหญ่คนหลอกเนาะ
ถูก
เพลงล่าสุดตอนนี้ก็คือจือบอมันบอกค่ะ
เจอบอลแล้วก็มีล่าสุดก็คือเพลงผลงานเพลงเอ่อ featuring กันกับพี่กอล์ฟ Fucking Hero ค่ะ
อ่า
เพลงกุหลาบ
กุหลาบ
เออ
มากหลายอยากฟังอยากฟังแบบสดๆนิดนึงได้บ่
สักขอกุหลาบได้ป่ะขอกุหลาบสักนิดนึง
ได้ได้เลยค่ะ กุหลาบแล้วเด้อพอแล้วหักไปช้ำไปเจ็บมาจนหัวใจเสเว มาหลอกให้หักแล้วน้องก็โดนเท หัวใจสิเพกรมธรรม์บอกคุ้มครองกุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาแทนหัวใจเหตุจังใดก็บอกเคยสมหวัง บอกเจ้าของให้พอ หัวใจมันสิพังบ่มีไผฮักก็บ่เป็นหยัง จบเจือ
สวย
ขอโทษเด้อเสียงแหบเพราะว่าหยังเอ่ยทาตัวสามชั่วโมงตัวบ่เอิญเอ่ยออกจักเทื่อ เอ่ยค่ะหนูซ้อมเสียงถ่าตะโดนซ้ำสิได้ออกเสียงจนแหบเบิดละค่ะตอนนี้
เปิดเปิดตัวไปคือจังโมงกะจ้า
ฮะ จ้า
เปิดตัวไปคือจังโมง
เพิ่นบอกว่ามาเลยเอ่ยสามทุ่มเด้อ
และตอนนี้
ตอนนี้ไม่รู้เลยจะเที่ยงคืนแล้ว อ่าก็เลยบอกว่าเป็นอย่างมื้อนี้ตั้งใจมาอยากมาหาน้องชายเด้
ครับผมกับถือโอกาสขอบคุณนะครับผมพี่ก้านตองนะครับผมที่ให้เกียรติมาเยือนเราวันนี้แล้วก็อุตส่าห์แบบเตยมวนๆแต่ว่ามาฮอตโตเกียวมิวสิคแล้วบ่ลองเพลงนี้บ่ได้ดิ
ครับผม ค่ะ ได้ครับผม
ผลงานเพลงเพลงอะไรฮะ
จืออะไรลงท้ายได้บอกคะ
บ่
ฮะ
บ่แม่นแล้วหลับเบิดหรือบ่
อันนี้คือ
อ๋อทางทางบ้านตอบอยู่ค่ะทางบ้าน
โอ้
อันนี้ผู้ชมทางห้องส่ง
ตอบอยู่
ท้องส่งด้วยเหรอ
แต่ว่า ทางบ้านก็ร้องสุดเสียงร้องข้ามโทรศัพท์มาเลยว่า
ถูก
ค่ะ
ว่าอะไรพี่เดียว
จืออะไรลงท้ายได้บอกคะ
โอ้ยเฉลยง่ายมาก
ฮะ
เฉลยง่ายมาก
ยากไปบอก
จืออะไรลงท้ายด้วยบอก
ค่ะ เอาจริงๆเป็นเทื่อแรกเอ่ยมีโอกาสได้มาไลฟ์สดแบบว่าเขาเรียกอะไรเปิด
ครับ กลุ่มกลุ่มปิดแบบ
กลุ่มปิดอ๋อ
ครับ
นี้
กลุ่มปิดกลุ่มปิดบ่เคยมาน้องว่ากลุ่มปิดเอ่ยปิดแนวใดเอ่ยว่า
เป็นแบบใดบอกค่ะ
บ่เคยมาอีหลีค่ะเทื่อแรกอีหลีขอบคุณน้องบิ๊กด้วยขอบคุณทีมงานทุกคนด้วยนะคะที่ให้ติโตเกียวมิวสิกและการที่ให้โอกาสการต้องมีโอกาสได้มามอบผลงานเพลงมอบความสุขให้พี่น้องมานี่ขอบคุณน้องชายด้วย
ก็ ครับ ก่อนจะไปรับฟังเพลงจือบออ่ะให้พี่ก้านตองฝากช่องทางการติดตามช่องทางที่จะถ้าคิดถึงพี่ก้านตองจะไปติดตามพี่ก้านตองทางไหนคะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ จ้างก่อนเลยค่ะ
นะ
พี่
ค่ะ
ก่อนจะจ้างก่อน
เออจ้างก่อน
ให้ฟังแน่ให้ฟัง
บอกข้อความเพลงก่อนเนาะ
อ๋อโอเคโอเคว่าติดตามการตองได้นะคะทางช่อง Grammy Gold Official หรือว่าก้านตอง ทุ่งเงิน Official หรือว่าผ่าน Instagram TikTok แล้วก็ Facebook ค่ะก้านตอง ทุ่งเงินฝากน้ำในละกันค่ะ
และผลงานที่จะมานำมาฝากวันนี้อีกหนึ่งผลงานนั่นก็คือผลงานเพลง
จือบอ
จือบอค่ะ